ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับนะครับนายพลท้ายรองนะครับ วันนี้ผมมาทำอะไรครับ ผมก็มาเจอตามหาบุญคนหนึ่งครับที่ชื่นชอบในพันหนึ่ง Successmore ใช้แล้วเห็นประสิทธิภาพ เขาใช้แล้วดียังไงครับ ตามมาเลยครับ ตามผมมาเลยครับ ตามผมมาเลยครับอ้าวอ้าวสวัสดีครับสวัส
อ่าสวัสดีครับ
ดีครับ
นายพล เป็นไงไปไหนมา
โอ้ผมมาเที่ยวทะเลยองครับพี่อ้าวพี่กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ครับ อ๋อพี่กำลังจะทานไฟโตวี่
ครับโอ้มันดียังไงครับพี่
อ๋อไฟโตวี่นี่ดีมากเลยครับเป็นผลิตภัณฑ์ของ Successmore นะ
ครับ
อ่าคือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ดีท็อกซ์ร่างกายล้างสารพิษจากร่างกายพอดีพี่มีปัญหาน้ำหนักเกินและปวดหลัง
ครับ
นะครับก็เลยหาผลิตภัณฑ์มาดูแลสุขภาพ
ครับ
ตัวนี้ ชงกับน้ำได้ ตาเอน้ำเย็นได้สบายเลยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่
อ๋อครับผม
กีวีครับแล้วก็ผักผลไม้
ครับผม
ไฟเบอร์
อ๋อ
นะครับปริมาณถึงห้ากิโล
ครับผม
เมื่อทานเข้าไปก็ทำให้ระบบขับถ่ายเราดีขึ้น
ครับผม
น้ำหนักตัวที่เคยมากก็ลดลง ครับ
ครับ
ก็ตัวนี้ครับนี่ครับดูนะครับ
โอ้
อ่าเหมือนน้ำผลไม้ทั่วไปนะครับรสชาติเหมือนกีวีทานง่าย
ครับผม โอ้กลิ่นหอม
วิธีทานก็คือทานก่อนนอน
อ๋อครับผม
นะครับแล้วเช้ามาก็สิบชั่วโมงก็ระบบขับถ่ายก็ ถ่ายง่ายเลยครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกช่วยได้ดี้มากเลย
โอ ดีดีครับอืมรสรสรสชาติเป็นไงครับพี่
ถ้า รสชาติดีครับเหมือนน้ำผลไม้ทั่วไป
อ๋อครับผม
อ่า
อ่านี่นะครับผลิตภัณฑ์ของอ่า PHYTOVY นะครับของ Successmore นะครับ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนะครับผม ขอบคุณครับ